250
บนฐานส.ราชวงศ์ครับ บนฐาน
นะครับ มื้ออื่นได้คิวได้ลำดับเบิดแล้วเด้อ การของไฟสุขไข่รับทราบนะครับ ตามกติกานะครับเด้อ จุดบ่ทันถอยนะครับ ถอยหลัง จับฉลากมาเรียบร้อย
สอดต่อเรียบร้อยครับ สำหรับทีมงาน ส.ราชวงศ์
จับเวลานิดนึงครับ จับเวลานะเด้อ ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ
ส.ราชวงศ์ครับ
หนึ่งในหนึ่งไทย ส.ราชวงศ์ คนที่นั่นโต สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปได้นะครับ ไป
ย้อนหน่อยๆ ครับ
ย้อนหน่อยๆ ครับ
ไปเรื่อยๆ
ล่างไว้ครับ
โอ้ พ่อโจดี แล้วเป็น 40 ดูกันไปเรื่อยๆ 48 สมควร รอปลาหัวครับ ออกไปเปิดเรียบร้อย ก็เป็นไปที่เห็นถนัดนะครับเด้อ เห็นถนัดนะครับ
รอเวลาจริงครับ ส.ราชวงศ์ครับ
สาดหางนะครับ สาดหางทำงานบ่นะ
ครับก็ อ่ะรอครับ บินบ่ค่อยสูงครับ ตัวใหญ่แต่มันไม่ลงครับ ส.ราชวงศ์ครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับ
เดินเด้อ
เสี่ยงกันไปครับ
250 120ได้หรือไม่
อ่ะรุ่นครับรุ่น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 
70อีก100ได้หรือไม่
โอ้เบาครับเห็นแล้วครับบั้งไฟ เบาแห้งครับ
เดินเลยเดินเลย
80แล้ว
50 90 290นะครับ ดูให้ดีดูให้ดี โอ้ย300ผ่านก่อน เดินเดิน ได้หมดทุกทิศทุกแรง
20 อะไรแล้ว
20
30 40
ขาว
เห็นแล้วครับ ดวงจันทร์ครับ
30โอเวอร์ 40ผ่านไป โอเวอร์โอเวอร์
ลงครับ
ทำได้ลงมาแล้ว
บ่เสียรักษากัน
3 5 3 5 5
355ครับ
355
เจ้าครับ